จะปลดเกษียณจบปี58เนี่ยเขาจะคิดเป็นไงให้คะ
ค่ะ
แต่นี่หมายถึงบำเหน็จบำนาญใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับครับ
ค่ะต้องถามก่อนว่าคนที่ทำประกันสังคมตั้งแต่ปี 33 เนี่ย เคยเปลี่ยนที่ทำงานหรือว่าหยุดการทำงานไหมคะ หรือว่าทำยาวเลย
ไม่เคยค่ะตั้งก็ทำงานมาตั้งก็เริ่มทำประกันสังคมไม่เคยหยุดงานไม่เคยออกจากบริษัทนี้
อืม
ครับ
ค่ะ
ครับ
คุณวิทยรัตน์ครับเชิญครับ
ก็ ครับก็ เป็นลูกจ้างมาตลอดเลยนะเป็นพนักงานมาตลอดเลยนะก็ปี58เกษียณนะครับ
จ้า จ้าจบปี 58
ปี 58 ครับอันนี้เนี่ยนะครับประโยชน์ได้รับมันทุกอย่างเลยนะครับประโยชน์ได้รับทุกอย่างเลยนะเจ็บมงเจ็บป่วยอะไรคลอดบุตรทุพภาพตายพวกนี้ได้รับทุกอย่างนะฮะ
จ้า จ้า
ทีนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องสองขบูชราภาพนะ
จ้า
สองขบูชราภาพนี่นะฮะ เงินสมทบเนี่ยของท่านเนี่ยนะฮะ ของท่านเนี่ยขณะนี้เนี่ย เก็บ 3%
73%
33% นะ 3% เนี่ยคิดจากค่าจ้างนะฮะ
ครับ
จ้า
คิดจากค่าจ้างถ้าค่าจ้างของท่านเนี่ย10,000 บาทนะ
จ้า
3% ก็ ตก300ใช่ไหมเดี๋ยวก่อนนะ
ครับอ่ะเรื่อง
อ่ะ
นะฮะนะ
การคำนวณ
มีขึ้น
ฮะ
เอางี้เดี๋ยวเอา
หน้าจอให้ด้วยนะคะ
ต้องครบเท่าไหร่ฮะอายุถ้าจะรับเงินบำเหน็จบำนาญ
อายุ 55
ครับ
ค่ะ
นะฮะ
อายุ 55
ค่ะ
55 ปีนะฮะ
อีก3 ปีครบ55 ค่ะ
อ๋
ทีนี้
พอ
อ
อ่า
58ครบ 55ค่ะ
นะ 58ครบ55แล้วก็ออกจากงานพอดีใช่ไหมฮะ
จ้า
ครับ
นะฮะก็สิทธิ์
เกษียณน่ะเกษียณเลยอ่ะ 58
เกษียณเลยนะฮะ
ค่ะ
สิทธิ์ก็เกิดนะฮะ
จ้า
อายุครบ55เดือนถัดไปสิทธิ์เกิดเลยนะฮะ
จ้า
สิทธิ์เกิดเพราะฉะนั้นก็จะมารับประโยชน์
ครับ
นะ 20% เราจะคิดให้ 20% นะฮะ
ครับ
ค่ะ
20% ของค่าจ้าง นะ5 ปีสุดท้าย
จ้า
ก่อนเกษียณเนี่ยนะฮะก่อน58นี่นะ
จ้า
เราจะเอาเงินค่าจ้างที่เอามาคำนวณเงินสมทบส่งเข้ามาเนี่ยนะ
ค่ะค่ะ
เราจะคำนวณให้
ค่ะ
ค่ะ
20% แล้วก็จะบวกนะ เดี๋ยวก่อนมัน ตั้งแต่ปี41มา
ค่ะ
41
ของคุณบานชื่นน่าจะบวกสักปีหนึ่งนะคะ เพราะว่ามันจะครบ 57 ใช่ไหมคะแล้วคุณบานชื่นปี 58น่า
จะบวกอีกปีหนึ่งฮะ 58จะบวกอี
ครับ
จะบวก 1.5%
ก1 ปีอีก 1.5%
ค่ะ
นะฮะ
ครับ
ก็น่าจะเป็นที่ 21.5% นะคะคุณบานชื่นโทษนะคะ
นะฮะก็แบบนั้น
ฐานเงินเดือนนี่ 15,000 บาทไหมคะ ใน 5 ปีสุดท้าย
ไม่ ถึงแล้วค่ะประมาณ10,000มันตอนนี้มันกินอยู่10,000 กว่าบาทแต่วันละ 341.45 บาท45ค่ะ
อื ม ค่ะเขาก็จะคำนวณจากตรงนั้นแหละ
อ๋อ ครับก็5 เดือน
นะคะ
ตอนนี้กิน
5 เดือนสุดท้ายใช่ไหมฮะ
345 บาทอยู่
คำนวณจาก5
อืม
แต่ไม่รู้ว่าอีกปี
เดือนสุดท้าย
นั่นนะ
จะขึ้นแล้วกี่บาท
ค่ะ
นะ
ครับ
ก็สมมุติว่าถ้าเป็น 10,000 บาทตีเป็นตัวเลขกลมๆก็แล้วกันนะคะบำนาญก็จะอยู่ที่
จ้าจ้าคิดแค่ 10,000 บาทจะได้ประมาณเท่าไหร่
นะคะ ก็จะอยู่ที่เดือนละ 2,150 บาท จ่ายตลอดชีวิตเลยค่ะ
นะฮะ
เดือนละ2,100 บาท
ตลอดชีวิต
จ่ายตลอดชีวิต
ครับ
ใช่ค่ะ
ได้แค่นั้นเลยนะ
นะ ครับ
ถ้าเอาเป็นก้อนเลยจะได้ประมาณเท่าไหร่เนี่ย
เออ
ถ้าเป็นก้อนนะฮะถ้าครบเงื่อนไขเกษียณอย่างนี้นะ
ค่ะ ค่ะ
เป็นก้อนรับไม่ได้ ต้องรับเป็นรายเดือนไปตลอดชีวิต
ครับ
เหรอ
นะครับ
ยกเว้นถ้า
อ่า
การสะสมเงินสมทบ
อ่า
ต่ำกว่า 15 ปีหรือ 180 เดือนใช่ไหมฮะ
อ่าอ่า อ่าอ่า
นะครับอันนี้จะได้บำเหน็จ
จ้าอ๋อยังมีเงินสมทบให้
อ่า
อันนี้จะได้บำเหน็จฮะ
อ่า
นะฮะ
อ๋อจ้า
ถ้าจะรับเป็น
จะได้เงินสมทบเป็นก้อนอีกก้อนหนึ่ง
อ่า
ไม่ใช่ฮะไม่ใช่ฮะ
ได้แค่อย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้นค่ะ
อย่างใดอย่างหนึ่ง คืออย่างนี้ฮะคืออย่างนี้ฮะก็คือว่าถ้ากรณีส่งเงินสมทบไม่ถึงนะครับไม่ถึง 15 ปีหรือ
เหรอ จ้า
ครับ
ค่ะ
180 เดือนนะครับจะ
อ่า
จ้า
ได้ เงินเป็นก้อนไป
ครับ
อืม
นะครับแต่ว่าถ้าเกิน
อ๋อ
15 ปีไปแล้วจะได้บำนาญ
ได้บำนาญนี่ได้เดือนละ2,000
นะ
กว่าบาท
2,000 กว่าบาท
ครับ
ใช่ค่ะแต่ว่าอันนี้เป็นพื้นฐานที่ฉันคำนวณให้จากตัวเลขกลมๆนะคะ
ตลอดชีพเลยครับ
อ่า
ซึ่งคุณบานชื่นเนี่ยบอกว่าได้10,000กว่าบาท
อ่า
ครับ
เท่ากับว่ามันจะต้องได้มากกว่านี้นะคะ
อ่า
แล้วถ้าเกิดว่าปีนี้เงินเดือนขึ้นเนี่ยเขาก็จะคำนวณเงินเดือนที่มากกว่านี้ด้วยค่ะ
ค่ะ
คุณบานชื่น
จ้า อ๋อแต่เขาไม่ให้เงินก้อนเหมือนตอนนี้แล้วใช่ไหมคะเนี่ยสองก็ปีนี้ไปนี่ไม่ให้เงินก้อนแล้วเหรอปีที่แล้วนี่ก็ยังได้เงิน
อธิบายเงินก้อนหน่อยฮะ
อ่า
เรื่องบำเหน็จ
ก้อนอยู่เพื่อนปลดไป
เอาเป็นอย่างนี้นะฮะคุณบรรชื่นเงินก้อนนั้นนี่นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ คุณบรรชื่นต้องส่งมาไม่ครบ180เดือนนะตั้งแต่ปี41มันเนี่ยมันจะครบ มันจะครบเดือนธันวาปี
ปีนี้ฮะ
46นะฮะปีนี้นะ
ครับปี 56
อ๋อ 46
จะครบนะเพราะถ้าส่งไม่ครบนะฮะ ก็หมายความว่า คุณบรรชื่นออกจากงานก่อนใช่ไหมออกจากงานก่อนส่งไม่ครบนี่แหละจะได้รับบำเหน็จเป็นก้อนจะได้รับเป็นก้อน
จ้า จ้า
นะคุณบรรชื่นเนี่ยสมัครมาตรา39นะมันสมัครไม่ได้เพราะถ้าสมัครก็หยุดจ่ายนะ
ครับ
เพราะว่า นี่มันประกันสังคมก็เริ่มต้นเลยตั้งแต่พ.ศ. 33เดือนอะไรก็ไม่รู้นะ
ครับแต่ว่ากฎหมายบังคับตั้งแต่ปี 41
จ้าอ๋อเพิ่งจะมาบังคับมาตอนปี41
ค่ะ 41 คือ
สมุภาพปี 41นะค่
ใช่ค่ะ ใช
อ๋อนับจาก41ไป
รับ
ค่ะ
เขานับจาก41ไปประมาณกี่ปีคะ
ก็15 ปีฮะ
15 ปี
15 ปี
15 ปีก็จะครบกำหนดเนี่ยในธันวาคม
ธันวา
มันไม่ครบหรอก
ปีนี้
46
ธันวาคม
งั้นที่ต้อง
ค่ะ
ปีนี้
ขาดประมาณกี่เดือนถ้านับแต่ก็41ไปถึงมัน58มันจบมันครบไหมล่ะ
เกินค่ะ
เกินเกิน
มันเกินฮะมัน
เกินค่ะ
45จบ 58เนี่ย
เกินฮะ
เกิน
เกิน
มันเกินฮะเกิน15
15ปีอยู่แล้ว
ปีอยู่แล้ว
ฮะ
นะเกิน15 ปีอยู่แล้วฮะถ้า58ฮะ
เหรอจบ 58นี่
ใช่ค่ะ
อ่า
ครับ
เกินใช่เนาะเพราะว่ามันก็ปี
อ่า
ครับ
41ไปจบ58
อ่า
ครับแต่ว่าคุณบรรชื่นอยากได้รับเงินก้อนเนี่ย
ใช่ค่ะเกินก็จะไปทำงาน
อยากรู้แค่นี้แหละค่ะเลยโทรมาถามดู
ครับ
ค่ะ
อยากถามนานแล้วพอทำงานมา20 กว่าปีแล้วก็ไม่เคยถามเรื่องประกันสังคมเลยค่ะมีแต่ใบยื่นใบส่งมาให้อะไรอย่างนี้ก็เลยอยากรู้ว่า
อ่า อ่า อ่า
ได้ค่ะ
พอมันใกล้จะเกษียณแล้วก็เลยอยากรู้ดูอยากถามไป ที่ประกันสังคมโดยตรงเลย
อ่า
ค่ะ
กลัวเปล่ากลัวบริษัทเขาเคยมีพนักงานเพื่อนเนี่ยเขา
ครับ
บริษัทไม่ส่งให้เขาไง
โอ
อ๋อ้
อย่างนั้นแนะนำคุณบานชื่นโทรเช็คก่อนดีไหมคะ
อ๋อ ก็ไม่ต้องห่วงนะฮะส่งไม่ครบยังไงนายจ้างต้องรับผิดชอบนะแล้วอย่ายอมนะฮะให้มาร้องเรียนเจ้าที่
ค่ะ จ้าเนี่ยก็เพื่อนเขาเดินเรื่องเองเลยไง
ครับ อย่ายอมนะฮะ
อืม
ทำอยู่ที่บริษัท CPF ไง
ครับ
โอ
อืม
โรง
ครับ
้
ใหญ่ค่ะเพื่อนโดน
ชัดเจนเลยนะ
ครับ
มาแล้ว
คะ
นะฮะ
พอเพื่อนเขายังไม่เกษียณเขาลาออก
อ่า ครับ
แล้วทางโรงงานเนี่ยเขาขาดส่งยังไงเราก็ไม่รู้เขา
ครับ
ครับครับ
ค่ะ
เลยพี่อยู่มานานแล้วก็เลยอยากถามประกันสังคมว่าพี่ยังมีรายชื่ออยู่ที่นี่ไหมอะไรอย่างนี้ไงก็เลย
ค่ะ
นะ
อยากเห็นดูในโทรทัศน์ลองดูแล้วเมื่อวานนี้ก็เลยลองโทรเบอร์นี่ดูซิ
ครับครับ
อ๋อ
อืม
ก็เลยอยากสอบถามอยากรู้แค่นี้แหละว่า
ครับ
เราเขาส่งให้เราตลอดไหม
ครับ
อ๋อ
เพราะเราไม่มีการเจ็บป่วยนั่นไงไม่เคยเข้าโรงพยาบาลปีปีหนึ่งไม่ได้ใช้สิทธิ์ของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
อ๋อ
ดีแล้วค่ะที่ไม่ป่วยนะคะยังไงแนะนำคุณบานชื่นโทรศัพท์สายด่วนนะคะ1506โทรไปเช็ค
ดีแล้ว ครับ
จ้า
ดูค่ะว่าตอนนี้เรามีเงินสะสมแล้วเท่าไหร่แล้วก็ส่งมากี่เดือนแล้วนะคะ
จ้าเพราะว่าส่งมานานมากแล้ว
ค่ะ
ครับครับ
ตั้งแต่เริ่มต้นของประกันสังคมเลยไง
ดีค่ะ
ครับ
ก็เลยอยากสอบถามแล้วจะได้เพื่อนก็ถามมาเราจะได้ตอบเขาได้ว่ามันเป็นยังไงเผื่อเราไม่ได้ไปหาหมอเราไม่เจ็บป่วยไม่ได้เข้าโรงพยาบาลอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม
ครับครับ
ถ้าเพื่อนมีคำถามหรือสงสัยคุณบานชื่นคะ
มันก็เราไม่รู้ไงว่าเขาส่งให้เราไหมอะไรไหมพอนั่นมาเพื่อนไปแล้วประกาศไม่ส่งเพื่อนเขาก็ไปเดินเรื่องเองทาง ไอ้ฝ่ายบุคคลนั่นเขาไม่ได้เดินให้เรานะ
อืม ค่ะฝากคุณบานชื่นบอกเพื่อนอย่าลืมดูรายการประกันสังคมนะคะ
ครับครับ
จ้าพอเปิด
ครับครับ
ขอบคุณมากนะคะ
ดูจะดูเจอแล้วจะดูเพราะสนใจเรื่องนี้เรายัง
ค่ะ
ครับ
ทำงานอยู่แค่
ขอบคุณค่
ขอบคุณมาก
นี้จ้าขอบ
ะ
ครับ
คุณนะคะเดี๋ยวมีอะไร
ครับ
สวัสดีค่ะ
จะโทรจ้า
เอามีอีกสายหนึ่ง
ครับ
อีกสายหนึ่งต่อเลยนะคะจาก
ครับครับ
ครับ
กรุงเทพมหานครเช่นกันคุณน้อมจิตค่ะ
อ้าวค่ะ
สวัสดีค่ะคุณน้อมจิต
สวัสดีค่ะ
ค่ะเชิญค่ะ
คือว่า ดิฉันขอถามแทนลูกอะค่ะ ลูกสาวไม่ได้ขาดส่งประกันสังคมตั้งแต่เดือนเขาว่าตั้งแต่เดือนธันวา
ค่ะ
แล้ว เราจะทำยังไงดีคะเราจะไปส่งต่อได้ไหมคะ
ขาดส่งเดือนธันวา
อืม
ธันวาถึงนี่ก็3-4 เดือน
ครับ
เอา
ลูกสาวของคุณน้อมจิตเนี่ยนะครับประกันสังคมตามมาตราไหนฮะมาตรา
ค่ะ 39ค่ะ
อืมส่งเองใช่
39
ประกันตนเองอะค่ะ
ไหมคะ ค่ะ
นี่ขาดมากี่เดือนแล้วเนี่ย
ตั้งแต่ธันวาค่ะ
ก็
ธันวามกรากุมภาโอ้นี่4 เดือนแล้วนี่
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
4 เดือนของตนก็สิ้นสุดแล้วนะ
เหรอคะ
ครับ
สิ้นสุดแล้ว
แล้วเราจะต่อได้ไหมคะ
สิ้นสุดแล้วมันก็ ต่อไม่ได้ดิ
ต่อไม่ได้
อ๋อเหรอคะ
ยกเว้นกรณีไปมีนายจ้างใหม่
เป็นนายจ้างใหม่
ครับก็คือไปทำงานใหม่ให้มีนายจ้าง
อ๋อ
นะฮะ
ถ้าทำงานในกรณีทำงานมีนายจ้างใหม่เขาถึงจะต่อได้เหรอคะ
ครับก็ไปต่อได้นะครับ
ครับ ครับ
อ๋อแต่ประกันตนเองไม่ได้
ประกันตัวเองถ้าประกันตัวเองก็มีมาตรา40อยู่ใช่ไหมฮะ
เป็น ครับ
อ๋อใช้บัตรทองอะเหรอคะ
ครับ
อ๋อ
เป็นมานานยังครับ
เข้าใจแล้วค่ะ
เดี๋ยวก็
อ๋อก็คือว่าเราต้องมีงานทำก่อน
ใช่ครับ
แล้วเราจะถึงไปต่อได้
อืม
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
เป็นพ่นตนมานานยัง
ครับ
ก็นานนะคะ
โหน่าเสียดายเนี่ย
ครับน่า
เมื่อ
น่า
เสียดาย
ก่อนทำงานอยู่แล้วก็เสร็จแล้วพอหลังจากงานก็มาประกันตนเองก็นานอยู่พอสมควรค่ะ
เสียดายใช่ไหมคะ
ครับลูกสาวคุณน้อมจิตอายุเท่าไหร่แล้วครับ
เนี่ย
ตอนนี้อายุ33ค่ะ
อ๋อ33ยังอยู่ในวัยทำงานอยู่น่าจะกลับไปทำงาน
อืมยังไหว
ฮะ
ค่ะ
เนี่ยเดี๋ยวขอฝากนิดนึงนะฮะ
ครับ
อย่างกรณีไปสมัครมาตรา39ด้วยตนเองเนี่ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
หมายเรื่องขาดเงินส่งเงินสมทบ3เดือนนี่นะครับเกิดขึ้นเป็นประจำแล้วน่าเสียดาย
ค่ะ
นะครับอย่าให้ขาดเพราะขาดเมื่อไหร่ความตนก็สิ้นสุดเลย
ค่ะ อ๋อ
สิ้นสุดตั้งแต่เดือนแรกเลยนะฮะแล้วหนี้สินไอ้เงินเพิ่มเนี่ยเราจะยกให้หมดเลยเราไม่คิด นะเพียงแต่ว่าเราจะตัดตั้งแต่เดือนแรกเลยนะว่าท่านไม่พ้นตนตั้งแต่เดือนแรกเลยนะเสียดายทีเดียวนะทีนี้อายุยังน้อยนะไม่เป็นไรวกกลับเป็น
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
เป็นลูกจ้างใหม่
ลูกจ้างใหม่
ครับ
นะ
อ๋อค่ะถ้าเป็นลูกจ้างใหม่ก็คือเราก็ไปต่อก็คือเขาต้องให้ทำประกันสังคมอยู่แล้วนะคะ
ก็ต่อ
ใช่
ครับ
ครับ
ค่ะ
ครับก็ต่อมาตรา 33
อ๋อ
นับทุกช่วงให้หมดนะฮะ
ค่ะ
ครับ
นะ
ค่ะค่ะ
นับให้หมด
ขอบพระคุณมากค่ะ
ค่
ครับครับ
ครับ
ะสวัสดีค่
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับก็หลายคนก็ขาดโอกาสนะฮะ
ะ
ครับครับ
ก็คืออาจจะหลงหลงลืมลืมบางทีอาจจะหักจากบัญชีธนาคารแล้วลืมเอาเงินใส่
อืม ค่ะ
นี่แหละ
ลืมใส่เงิน
ลืมใส่เงินหรือไปจ่ายที่ร้านสะดวกซื้อลืม
เออ ค่ะ
เนี่ยฮะหรือก็ฝากญาติเอาไปเข้าบัญชีแบงก์บ้างแต่ญาติหรือลูก
ครับ
ญาติไปไม่ถึงแบงค์ <chuckles>
เลิกเนี่ยตัวดีนะลูกเนี่ยเอาเงินไปใช้แล้วก่อนไม่เอาเข้าแบงก์
ค่ะ
แล้ว
อันเนี้ยประจำ
ไม่มาบอกแม่อีก
เออ
ไม่บอก เนี่ยประจำเนี่ยจะตีลูกก็ไม่กล้าตีนะอย่างเงี้ยประจำ
นะฮะ
สิทธิ์ขาดด้วยนะ
นะ
ครับ
ครับ
ยิ่งถ้าเป็นลูกเด็กๆนี่ไม่ดีเลยนะคะเพราะว่าเรามีเงินสงเคราะห์บุตรให้ด้วยค่ะเอาเป็นว่าช่วงนี้นะคะถ้าใครยังคงมีคำถามอยู่ก็โทรศัพท์เข้ามาได้เลยนะคะ 023383837-9 แล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาตอบคำถามกันต่อค่ะ
ครับ ครับ